สวัสดีครับก็พบกับผม Kami Neko กับเกม Killing Floor 2 แล้วนะ <laughs> วันนี้เราก็มา เล่นอะไรแก้เซ็งหน่อยๆก็คือมาโซโล่ CD นะ <laughs> ก็ไม่พ้นด่าน Killing Pool เหมือนเดิมด่านโปรด เวลาโดนด่านมันใหญ่ดีไงแล้วก็แบบ
Here we go. The mission is underway. Lock and load.
ด่านมันใหญ่แล้วก็แบบเวลาเราโดนดันเยอะๆเราสามารถวิ่งไขรอบสารได้ <laughs> มันเลยแบบ เออ
Survived without a scratch, huh?
วิ่งวิ่งมันดิ
You are one very slippery mech.
เดี๋ยวเราเรียกบอทหมอก่อน
I approve.
บอทหมอ auto set time กระแจกตังกระสุนไม่จำกัด ขอ set time ติดง่ายๆแล้วก็
We're not doing too great. We have to tighten up.
เราก็ จะเล่นแบบ loadout เหมือนตอนเล่นเซิร์ฟปกติเล่น Desert Eagle กับ เอส พี เอ็กซ์ แต่เซิร์ฟนี้มัน Desert Eagle อัปเกรดไม่ได้ เอส พี เอ็กซ์ อัปเกรดได้แค่หนึ่งขั้น ก็ balance อยู่ Desert Eagle บวกหนึ่งกับบวกสองนี่มันโหดจริง <laughs> แรงมาก เอส พี เอ็กซ์ บวกสองขึ้นไปก็แรง เดี๋ยว CD Info อืม แม็กมอนห้าสิบ cohort size สี่ ฮูวีสอง เราเริ่มต้น แล้วว่าเราโซโล่แค่ wave สิบ wave เดียวก็น่าจะนานนะ เล่น wave สิบพอละ Gunslinger เล่นนานๆแล้ว ปวดนิ้วมากบอกเลย
Time's almost up. Vite!
อ๋ออัปเกรดปืนพกไว้ขำๆนั่นตังมันล้นอยู่แล้ว <laughs>
Pod's closed. Go make a difference.
เฟดพาวยี่สิบเจ็ดสเค้กสี่เอ็ดเลยเหรอโห
Here, Zeds. I've got something for you.
ตัวใหญ่หกสิบแปด เหมือน cycle ที่สเค้กมันล้นนั่นแหละ เชี่ยยิงไม่โดนเลย ไกลไปว่ะ โอ้เฟดพาวมาเป็นขบวนเลย
Careful! We've got a stalker creeping around.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Come on! You're going down.
โอเค set time มาถูกจังหวะมาก โอ้เฟดพาวมาสามตัวพร้อมกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
Reloading.
โอ้สี่ตัว
Flesh pound.
ห้าตัวหกตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย หยับละหยับละเดี๋ยวหนีตั้งหลักก่อน เยอะไปไหม
My boots, your face.
โอ้ยโอ้ย
That was fun. And another one.
โอ้ยเกาะนี่แป๊บเดียวหายจริงๆ
Bit, bit, ah! Easy as pie.
หาที่ตั้งหลักดีๆก่อน
Strike!
อยู่นานแล้วแบบอืมสเค้กก็มี กอฟาสเกะกะจังวะ โอ้เซตทาหมด หยับละ ต้องหาทางหนีก่อนนะ
I'm blind. You're going down.
โอเคเสร็จพาวแตกไปอีกหนึ่ง
Okay, let's round the geese.
โอเค <laughs> มาเรื่อยๆเลยเฟดพาว เหลือตั้งสองร้อยห้าสิบตัว ยิงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยท่าแรง
One of those cloaked cows is here.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดหลบก่อน
Damn it! Here!
เราถือมีดไว้ เตรียมแพรรี่ไงเพราะว่า
We're gonna strike!
Gunslinger มันบางมันรับเฟดพาวท่าแรง ได้ไม่เกินสองครั้งอะ
What you want there?
เซตไทม์ก็ไม่ใหม่ เล่นยากหนึ่งโอ้โห ข้างหลังมีสเค้กโอ้ย
This is a flesh pound!
โอ้ยเสร็จพามาอีกสามเลยเหรอเดี๋ยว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  ไม่มีบอทหมอนี่แบบ <laughs> ต้องยิงแล้วตอดไปเรื่อยๆ
Come on! Ah.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดมุม
You're going down.
โอเคเซตไทม์มาสเค้กขวางทาง อืม ดีนะ Gunslinger มันวิ่งไวอ่ะมันแบบ มันไขง่าย แหวกฝ่าวงล้อมไปได้
Strike! And another one!
น้อย
Careful! We've got a stalker creeping around. Voila! Flesh pound! There! Down you go.
เฟดเผามาไม่หยุดเลย เสร็จทาหมดอีกอ๋อ ยิงไม่สะใจเลย
And another one! Get almost done! Okay, let's round the gate. Easy as pie.
เออ มันสเค้กดักอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฟดพาวหน้าหลังเลย ชิบละ โอ้ยโอ้ยโอ้ท่าเบาโอ เค
Got you, monster!
ได้อยู่ โอ้ยโอ้ย
New round in.
เฟดพาวเกิดอีก
Oh, love my guns.
โอ้วิ่งมาเป็นขบวนเลย
My boot, your face. This is a flesh pound.
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Love.
โอ้ยโอ้ยท่าแรง
I'm burning!
ไม่มีบอดหมอนที่เราน่าจะตายนานแล้ว <laughs> บอกเลย
Got you, monster. Okay, let's round the keys.
เฮ้ยเซตไทม์กว่าจะมา หวานเจี๊ยบ set time มานี่เฟสพาวสามตัวหายหมดอะ
Nice.
โอ้ไม่เหรอ เด็กเป็นร้อยตัวเลย <laughs> วิ่งยิงจนเมื่อยแล้วนะบอกเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวโดนเฟสพาวตบแล้วปลิวตกน้ำสุดละ
One of those cloaked cows is here.
อยู่ริมสามไม่ได้
Bam! Down you go. Right!
โอ้ฮัสปลิวเลย
I like shooting them.
หาที่ตั้งหลักก่อน เพราะว่าเราโดนสเค็กประกบ
There's a cloaked dead here somewhere. Flesh pound!
ว่าปืนดีดที่มาเลย โอเค
Come on!
reload เอส พี เอ็กซ์ ไว้หน่อย
What you want here?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่าแรง
They sent a flesh pound!
โอ้ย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  เฟสพาวดักทุกครั้ง
Easy as
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Watch me, I'm reloading.
ต้องเคลียร์ทางหนีด้วย
You're going down.
โอ้ยโอ้ยเร็ว โอ้ยโอ้ย
Flesh pound!
โอ้ยโอ้ยรอดไปรอดไป
Voila!
ต้องอยู่ในรัศมีที่บอดหมอมันฮิวแล้วได้ดิ ไม่งั้นตายแน่
Fix, fix, fix! I like shooting them. They sent a flesh pound! You're going down.
Easy as pie. You're on the Voila!
สเค้กดักทุกทาง
Watch out, it's right!
เอาปืนแบสตบโอ้
Oh! There!
โอ้ย
Down you go.
เสียมันบังทางหนีอะต้องวิ่งออกมา
My boots,
อ๋อ
your face!
แม่งโดนหัวนัดเดียวเลสเลยไกลไปอ่ะยิงยากมาก รีโหลดกัน โอ้ย อยู่นี่ไม่ เหมาะ
We've got a threat!
เฟดพาวอยู่ไหน
It is not happy.
แม่งเลดละบายโอ้ยปลิวโอ้ยเกือบตกน้ำ
Oh!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Come on! I like shooting them. One of those.
โอ้เหลือเป็นขบวนเลย แม็กมอนห้าสิบส เค้กนี่น่าจะเกินครึ่งอ่ะ
Flash round! You're going down.
เฟดพาวน่าจะหมดแล้วเหลือแต่ส เค้กอะ
Watch me, I'm reloading.
ถ้าเราไม่ไปเลทมันพร้อมกันหลายตัวเราเก็บทีละตัวก็ไม่เป็นปัญหา
Vite, vite, vite! Watch out, it's right!
ระยะใกล้ไป
Lovely. My boots, your face. Oh, love my guns. We've got a strike. Voila! There! Down you go.
เสร็จทำไม่ติดเลย
Reloading. I like shooting them.
New round in. Heads up! Reloading. And another one!
ยิงจนเมื่อยแล้วเนี่ย นี่แค่ wave สิบ wave เดียวเนี่ย
Reloading.
Cycle มัน Skek เยอะเฉยๆแหละ เลยแบบดูเมื่อย นี่เหลือแต่ Skek หมดแล้วเนี่ย
Oh, love my guns. Right! You're going down.
โอ้ยิงไม่โดนเลย <laughs> เหลือ Skek ล้วนเลยแหละ Skek เจ็ดตัว แต่ถ้ามันไม่ raid มันก็เป็นเป้าดีๆนี่เองอะเก็บทีละตัวสบาย
Watch out! It's right! I like shooting them.
Set time นี้ยิงหายหมดอะบอกเลย
Watch me, I'm reloading.
หมดละ <laughs> นี่แค่ wave เดียว
Reloading.
สิบสามนาทีโอ้ ตัวใหญ่หกสิบหก เราคิดว่า มันน่าจะมากกว่าหกสิบหกมั้งเนี่ย โอ้ย Desert Eagle damage สองแสน ใน wave เดียว ไหนขอดู stat ตัวเองดิ CD My Stat Headshot หกสาม อืม ตัวใหญ่หกสิบหกนี่เรายิงเฟสพาวไปยี่ห้าแล้วก็สเค้กสี่เอ็ด แต่ทำไมเรารู้สึกเหมือนมันเยอะกว่านี้วะ โอเค แล้วก็จบคลิปเท่านี้เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ